จำได้ทั้งชื่อนามสกุลวีรกรรมเมียตีนิ้วหักเท่งเถิดเทิงเผยรักแรกเจอตัวจริงมาเองพบรักปัจจุบันไม่มีเมียคนนี้ชีวิตไม่มีอะไรเลยเท่งเถิดเทิงมาเล่าเรื่องความรักกับแจ๊สชวนชื่นในรายการรถวิวาเผยถึงตอนมีแฟนคนแรกว่าตอนป. 0.4 puppy love ถ้าคลิปนี้ถึงคนคนนี้วันนั้นเขาแค่10 ขวบเขาอาจยังไม่คิดอะไรหรอกแต่เรา10 ขวบเริ่มมีความรู้สึกกับเพศตรงข้ามความรักเขาชื่อสิริมาบุญครอบเขาอยู่ชั้นล่างเราอยู่ชั้นบนแล้วมีร่องเขียนจดหมายแล้วหย่อนไปครูชั้นนั้นเอามาอ่านครูขึ้นมาที่ชั้นเราเลยคนไหนอยากเจอสิริมาบุญครอบอายเลยจบป. 0.4 มาเขาก็เรียนต่อคนละโลกกันแล้วจากนั้นมีคอมเมนต์เข้ามาบอกขอบคุณนะคะที่จำกันได้เห็นพูดกันครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วทำเอาแฟนๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ตัวจริงมาเองเลยขณะที่เท่งยังได้ย้อนถึงการพบรักมาลาภรรยาคนปัจจุบันเท่งเล่าด้วยความคลั่งรักแรกเห็นขณะตัวเองเป็นตลกคาเฟ่และมาลาเป็นนักร้องว่าสวยเหมือนนางฟ้าชีวิตนี้แค่เห็นกูพอแล้วก่อนเล่าเรื่องราวความรักชีวิตคู่ตอนมีลูกชายคนแรกชีวิตลำบากมากต้องไปเช่าห้องอยู่หาเช้ากินค่ำก่อนจะไปบวชให้สมเด็จย่าตั้งใจบวชให้ดีที่สุดสึกแล้วขอให้ดีพอสึกออกมาชีวิตค่อยๆไต่เต้าดีขึ้นเรื่อยๆมาอยู่กับหม่ำจกมกมาลาเก็บเงินของสามีชวนกันไปซื้อบ้านแถวหนองแขมเท่งเผยความรู้สึกก็มีบ้านกลับไปบ้าน 3-4 ทุ่มไม่นอนเดินน้ำตาไหลภูมิใจและภูมิใจกับเมียกูเก็บตังค์ซื้อบ้านหลังแรกซื้อสดมาลาความคิดผู้ใหญ่มากก่อนจะโชว์นิ้วก้อยงอเพราะเมียใช้สากกระเบือตีหักเท่งทำท่าร้องไห้หนักบอกว่าเวลาเขาพูดสากกระเบือยันเรือรบกูทุกทีเลยจนแจ๊สต้องกอดปลอบเท่งเล่าว่าเมียไล่ตีหนีไปขึ้นต้นไม้กิ่งหักร่วงลงมาจุกก็จุกเขาจะตีหัวยกมือกันก๊อกเลยเท่งพูดถึงมาลาว่าถ้าไม่มีเมียคนนี้ชีวิตที่ไม่มีอะไรเลยชีวิตที่เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางที่เขาคอยสะกิดเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดขอบคุณเทวดาทุกอย่างที่ทำให้มาเจอเขาเราจะอยู่กันแบบนี้ตลอดไปคลิป